ลุงพันธุ์ผมมีอะไรจะโชว์
ได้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 
มานี่มานี่มานี่
ข้างในโน่น
มาเพิ่งดิ เอฟ ซี ผมจะโชว์ลุงพันธุ์ครับ เตาผม เตาไม่ใช้ถ่าน เอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเอาเปิดดิ อ่าลองเบิ้ง เออตองลุงเหน่งกำลังทอดไข่โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากความร้อนเนี่ยน้องตองคิดว่าจะประสบความสำเร็จไหม
ก็น่าจะสุกนิดๆ
สุกนิดๆโอ้ เอฟ ซี ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสามสิบห้านาทีนะผม ที่วานรนิวาสตอนนี้ดูใน เอฟ ซี สามสิบแปดองศาแต่อุณหภูมิคล้าย สี่สิบสี่ องศาสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมย์เดย์ สตอรี่ นะครับผม เอฟ ซี วันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนจนแบบว่า คือเดินออกมาแล้วยังปวดหัวใน เอฟ ซี ตอนที่ผมเป็นเด็ก เอาตอนที่พวกเราเป็นเด็กนั่นแหละนะ เอฟ ซี เมื่อประมาณ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย สามสิบหก องศานี่ก็ร้อนมาก ร้อนจน เอ่อ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งในช่วงสงกรานต์นะครับ ไอ้สามสิบหกองศาเนี่ยแต่ตอนเนี้ยสามสิบเจ็ดองศาแล้วยังไม่ถึงสงกรานต์เลยทอดไข่กลางแดดดูว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับจะใช้เวลานานไหม ผมก็ใช้กระทะแล้วก็เอาน้ำมันมาราดนะ เอฟ ซี แต่ผมคิดว่าการราดน้ำมันเนี่ยทำให้อุณหภูมิมันลดลงนะฮะ ถ้า เอฟ ซี จะลองไปทำดูลองไม่ใช้น้ำมัน ใช้กระทะเปล่าๆน้ำมันบางๆแล้วก็เช็ดออกผมว่ามันจะร้อนกว่านี้ เอาไปตั้งตรง อิฐดินประสานข้างหน้านะตรงนี้จะร้อนมาก ประมาณสัก ยี่สิบนาที เดี๋ยวลองเอาไข่ไปกระเทาะใส่ น้องตองมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลุงเหน่งจะทอดไข่ให้กิน
หนูจะรอชิม
ลองกินใช่ไหม
รอรอชิมดูค่ะ เพราะว่าหนูกินข้าวมาแล้วเมื่อกี้
อ๋อลุงเหน่งจะทอดไข่โดยที่ไม่ใช้ไฟ
อ๋อ ทอดไข่แบบใช้แดดอ๋อ
เออใช่ <laughs> เคยไหม น้องตองเคยไหม
ไม่เคยค่ะ
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวรอสักบ่ายโมงเอ่อ ยี่สิบเดี๋ยวเราไปทอดดูใน เอฟ ซี ปล่อยกระทะทิ้งไว้ยี่สิบนาทีจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่กล้าออกมา เร็ว
โอ้ เอฟ ซี ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสามสิบห้านาทีนะผม ที่วานรนิวาสตอนนี้ดูใน เอฟ ซี สามสิบแปดองศาแต่อุณหภูมิคล้าย สี่สิบสี่ องศา โอ้ my god เดี๋ยวผมต้องเสียไว้ก่อน เนี่ย เอฟ ซี ดูนะฮะ สามสิบแปดองศาแต่ว่าอุณหภูมิคล้าย สี่สิบสี่ องศาผมตาก กระทะไว้ละประมาณ สามสิบ หกนาทีนะครับตอนแรกว่าจะ ตากไว้แค่ ครึ่งชั่วโมง แต่พอดีว่าเมื่อกี้ไปธุระมาเดี๋ยวจะลองทอดให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่า กระทะกลางแดดสามารถทอดไข่ได้ไหมนะครับ ร้อน สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ องศา อุณหภูมิที่รู้สึก สี่สิบสี่ องศา อืมร้อนมากเลยอะ
มันแดดหรือกระทะทองแดง ร้อนมาก
ร้อนมากใช่ไหมน้องตอง
ลุงหนิง
สุดๆไปเลย
ใช่ค่ะลุงหนิงพูดเมื่อกี้ ร้อนมากเลยแดดหรือกระทะทองแดง
ตองลุงเหน่งกำลังทอดไข่โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากความร้อนเนี่ยน้องตองคิดว่าจะประสบความสำเร็จไหม
ก็น่าจะสุกนิดๆ
ถ้าผมว่าจะเอาไข่เนี่ยไปทอดแต่ลืมไปว่าไข่อยู่ในตู้เย็นนะ เอฟ ซี ถ้าอย่างนี้เนี่ยไปทอดเนี่ยไม่ไม่ไม่ติดแน่นอนความร้อนประมาณนี้ เดี๋ยว จะต้องตากแดดไว้ก่อน
ใจลึก
ตากแดดไว้ก่อน โอเค เอฟ ซี เดี๋ยวจะเอาไข่ไป อบหรือทอดก็ไม่รู้นะครับตากแดดนะเดี๋ยวให้น้องตองเป็นคนถือไปอ่าลองดูลองดูปะ
วุ้
น้องตอง
ร้อนอยู่
ร้อนไหม อันนี้คืออุณหภูมิปกติ ผมตั้งไว้ตรงนี้นะ เอฟ ซี อ่ะนี่ อ่ะ อ่ะทอดลงไปไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ต้องรอหรือเปล่า
เดี๋ยวจะต้องรอประมาณสัก เอ่อ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราปิดนะครับผม เฮ้ย เอฟ ซี เหมือนไหม ลุงพันธุ์ผมมีอะไรจะโชว์
ได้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 
มานี่มานี่มานี่
ข้างในโดน
มาเพิ่งดิ เอฟ ซี ผมจะโชว์ลุงพันธุ์ครับ
เรียบร้อย
เตาผม
โอ้โห
เตาไม่ใช้ถ่าน <laughs> เอาเปิดเบิ้งอ่ะลองเปิดดิ อ่ะลองเบิ้ง เออโอ้โห นี่ไข่
โอ้
ตะลึงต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 ึงเลย
ว่ามันฮ้อนป่านนี้เนาะพี่เนาะ
ร้อนมากเนี่ยร้อนมาก
ทอดไข่จนสุก
ไข่จนเกือบสุก
ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงแต่เราใช้พลังแสงอาทิตย์
อ่า
แต่ว่ามันเฮาสิบ่ไหวเฮาสิบ่ได้กินไข่
เอาสิบได้กินอันนี้สองชั่วโมงอันนี้สองชั่วโมง
อืม
อืม
เฮาสิบ่ได้กินไข่นี่เรื่องของเรื่องอะมันฮ้อนนี่ดิป๊าดโอ้ถือว่าสุดยอดนะพี่เนาะ
<laughs> ปะโต สุดยอดปะ
สุดยอดสุดยอดแบบนี้มั้งที่เขาเอาไปมกทรายน่ะเนาะ
เนี่ย เออเออเออ
เอาไข่ไปหมกทรายเอาอันนั้นน่ะสุกอะไรได้นี่
เออ
มีทรายนี่หมกทรายด้วยกันเนี่ย
ครับ
จักมันจักอุตสาหเนาะพี่เนาะมื้อนี้เนาะ
เม นี่นะ เอฟ ซี เรียบร้อยลุงพันธุ์โชว์ละลุงพันธุ์ดูละ ไข่มาดูนะ เอฟ ซี นี่โอ้ แต่ผมว่า ไข่เนี่ย มันจะสุกมากกว่านี้ถ้าหากว่าไม่มีน้ำมัน เอฟ ซี เนี่ยมันมีน้ำมัน
ก็ตอนนั้นแบบว่าไม่เคยแต่ว่ามันเป็น ตอนนั้นน่ะ ไข่ใช่ไหมตอนแรกเราว่าจะเอาไปทอดกับเพื่อนๆของหนูอะค่ะแล้วมันตกตอนนั้นอะมันเป็น
อืม
สงกรานต์ไงมันตกแตกไงฟองหนึ่งก็เลยได้ทอดฟองหนึ่ง
อ๋อ
พอไปเล่นน้ำสงกรานต์เสร็จใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็มีเพื่อนอีกคนนึงอะมาบอกว่า ไข่สุกไข่สุกสุกแต่ว่าไม่สุกมากค่ะมันเป็นแบบว่าขาวๆอะ
อ๋อเป็นขาวขาว
แต่ก็ไม่สุก
อืมอืมอืม เดี๋ยวจะลองดู นี่ เอฟ ซี อืม เอฟ ซี เจอลุงพันธ์เนี่ยฮะ เอฟ ซี มาเยี่ยมมาเยียนกัน
ครับสบายดีสบายดี ครับผม